ขนมอะไรนะครับ
ขนมจ้างกี่จาง
อะไรนะ
ขนมจ้าง
ขนมจ้าง
หรือกี่จาง
กี่จาง
อ่าเรียกได้สองชื่อ
กิน อ๋อ กินกับน้ำตาลใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวซื้อไปทดลอง เดี๋ยวเราไปรีวิวกัน อย่าลืมแวะมาร้านตรงนะ
อยู่สี่แยกหน้าโรงพยาบาล
อยู่หน้าโรงพยาบาลเลยนะครับ
ข้างธนาคารกรุงไทย
นะ
คุณหลินกรุงไทย
ติดกรุงไทยเลย อ่า
<laughs>
เอาหนึ่งถุงนะครับคุณป้า
จ้ะ
ครับ ไปชิมกัน สวัสดีครับกินกับอั๋นวันละมื้อ เรามีนัดเจอกันทุกช่วงรอบดึกของทุกวันนะ เมนูวันนี้เป็นเมนูในส่วนของตัวขนมจ้างเออหรือบางที่เขาเรียกขนมกี่จ่างเออแต่ละจังหวัดก็อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะ แต่ที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขาเรียกว่าขนมจ้างหรือกี่จ่างนั่นเอง แต่ละพื้นที่เนี่ยบางพื้นที่เขาก็ใช้ใบไผ่นะ แต่ของจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเขาใช้ใบอ้อเออ ต้องบอกก่อนนะไอตัวขนมขนมจ้างหรือขนมกี่จ่างเนี่ยแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาอาจจะใช้ในส่วนของตัวพื้นที่ไหนถ้ามีป่าไผ่เยอะๆเขาก็ใช้ตัวใบ